สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับก็หลังจากที่ทางแบรนด์ Seiko เนี่ยได้เปิดตัว Alpinist GMT นะในรหัสรุ่น spb สามเจ็ดเจ็ด กับ สามเจ็ดเก้า นะครับ ก็มีเพื่อนๆสนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วันนี้ผมมีความตั้งใจมากๆนะครับ ที่จะทำคลิปแบบปูพื้นฐานเลยเกี่ยวกับ Alpinist นะครับ ซึ่งใครที่แบบมีเล็งๆไว้อยู่ว่า Alpinist มันเป็นรูปแบบใหม่เนี่ยเออมันน่าใส่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสับสนระหว่างตัวก่อนหน้านี้แล้วก็ตัวที่มันผ่านมาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ในคอลเลคชันเนี่ยมันเป็นนาฬิกาแบบไหน คลิปนี้เพื่อนๆจะแบบว่าครบเต็มเต็มหลักสูตรแน่นอนนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เราพูดแบบนี้ก่อน Alpinist เนี่ยมันเป็นนาฬิกาอยู่ในกลุ่มที่แบบค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนะ ระหว่างแบบนาฬิกาแบบสปอร์ตเนาะแบบสปอร์ตทั่วไปกับนาฬิกาดำน้ำนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยทางแบรนด์ Seiko เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อนาฬิกาพวกนี้ว่าเป็นนาฬิกา Prospex Prospex คือนาฬิกาที่อยู่แบบเป็นแบบ specialist อย่างใดอย่างหนึ่ง เขาจะแบ่งเป็นบกเป็นทะเลแล้วก็ท้องฟ้านะครับ ถ้าอย่างเป็นบกเนี่ยเขาจะใช้คำว่า land land เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบเต่าบกอ่า Alpinist หรือว่านาฬิกาในกลุ่มตระกูลที่แบบว่าใช้งานภาคพื้นดิน แล้วก็ดูตัวหน้าปัดเนี่ยจะแสดงขอบวันที่ หรือว่าขอบทิศอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ในใน land หรือว่าบกหมด ส่วนทะเลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับ เป็นนาฬิกาดำน้ำฝาหลังส่วนใหญ่เขาจะเป็นฝาหลังทึบหมด เม็ดเกลียว ก็พวกเต่าซามูไรซูโม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในทะเล ส่วนท้องฟ้าเนี่ยเราจะเห็นน้อยนะครับ ก็อยู่ในตระกูลที่แบบเป็นนาฬิกา pilot อะนะครับ ที่เป็นอาจจะเป็นรูปแบบโซล่าที่มีแบบเข็มทิศในรูปแบบที่เราอาจจะมองเป็นแบบ ทิศทางตามนักบิน หรือว่าเป็นนาฬิกา pilot อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะมีค่อนข้างน้อยถ้าพูดถึงในแบรนด์ Seiko นะ อ่ะเรามาเข้าเรื่อง Alpinist เนี่ยเป็นนาฬิกาในตระกูลที่บอกได้เลยว่าผมว่าดีที่สุดในในในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ คือขนาดเขาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มาก อย่างตัวที่เราเห็นแบบคุ้นตาชินตาแล้วก็เห็นได้ตามแบบ ที่ต่างๆ แล้วก็ทั่วไปแล้วก็เป็นตัวขายดีเนี่ย จะใช้ชื่อรหัสว่า spb หนึ่งสองหนึ่ง จะเป็นหน้าปัดเขียวขอบทอง แล้วก็เป็นในรูปแบบของสายหนัง ซึ่งเรือนเนี่ยมันเป็นเรือนแบบค่อนข้างที่จะตำนานมากๆนะครับ ก็ มีมาแบบหลายสิบปีมากๆ แล้วก็มาจนถึงในปีนี้ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้หยุดผลิตอะไรเลยนะครับ ก็มีเรื่อยๆ เป็นนาฬิกา case size อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า แล้วก็จุดเด่นของ Alpinist เนี่ย ในส่วนของตัวขอบข้างในเนี่ย มันจะหมุนได้ด้วย crown โดยมันจะมีเม็ดอีกเม็ดหนึ่งอยู่ในตำแหน่งประมาณ สี่ ตำแหน่ง ห้า นาฬิกานะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นสเปคทั้งหมดของเรือนที่เราคุยกันนี้นะครับ เป็นรูปแบบสายหนังก็คือ spb หนึ่งสองหนึ่ง อันนี้คือสเปคของเขา ก็ถ้าเกิดเราดูตามสเปคอะเราจะรู้ได้เลยว่านาฬิกา case size สามสิบเก้าจุดห้า ไม่ถึง สี่สิบอะและยังเป็นเม็ดเกลียว แล้วไม่พอยังเป็นฝาหลังเปลือย เป็นการโชว์กลไกอะผมว่ามันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่แบบบอกสเปค สองร้อย เมตรที่ผมรู้สึกนะ เออ เฮ้ย มันค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากๆ คือปกติถ้าเป็นแบรนด์ Seiko ผมชอบพูดหลายคลิปว่า ถ้าเกิดเครื่องไหนอะถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นเป็น สองร้อย เมตร เมื่อไหร่เนี่ย โดยส่วนใหญ่ฝาหลังเขาจะเป็นฝาหลังแบบทึบหมด แต่มาเป็นมาตระกูล Alpinist หรือว่านักไต่เขาเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะเปิดฝาหลังหมดเลย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนสอบถามกันมาว่า เอ้ย อยากได้นาฬิกากันน้ำสองร้อยเมตรเกลียวแต่ไม่อยากแบบได้แบบฝาทึบ ผมก็จะแนะนำ Alpinist ก็ซึ่งแบบว่าเออมันเป็นอะไรโคตรตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทางแบรนด์ Seiko ก็ผลิตออกมาเรื่อยๆ เป็น Baby Alpinist บ้างละที่เป็นเป็นแบบไซส์เล็กนะครับ คือ สามสิบแปด ก็คือเอาตัวขอบออกนะครับ อันนี้เราจะเห็นละ ผมก็เคยหยิบมาพูดแล้วแต่รุ่น สามสิบแปด มิลแบบไม่มีขอบมันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยม พอมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นในรูปแบบของอตัวหลักเป็นแบบวินเทจนะครับ เป็นแบบหลักสามเหลี่ยมเลยนะครับ เราจะใช้ชื่อว่า Royal Alpinist นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่ค่อนข้างนิยมเหมือนกัน ดีกว่า Baby นิดหน่อยนะครับ ราคาของเขาอยู่ประมาณเกือบเกือบสามหมื่นนะราคาป้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่ม Alpinist เหมือนกัน ซึ่งทุกเรือนที่เป็น Alpinist เนี่ยจะเป็นฝาหลังแบบ โชว์กลไกหมดนะครับ เป็นฝาเกลียวเม็ดเกลียวแล้วก็ฝาหลังโชว์กลไกหมดนะครับ ต่อมานะครับในปีนี้นะครับเพิ่งเห็นล่าสุดที่ผมพูดไปต้นคลิปก็คือเป็น Alpinist GMT นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าจะแรง หน้าตาคือแบบหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ปกติเนี่ยในตัวช่องวันที่อ่ะถ้าเป็นในตระกูล Alpinist เนี่ยเขาจะลงไว้ในตำแหน่งสามนาฬิกา แล้วก็เป็นการให้ไซคลอปหรือว่าเลนส์ขยายมา แต่พอมาเป็น จี เอ็ม ที เนี่ยเขาหลบในส่วนของตัววันที่มาอยู่ในตำแหน่งแบบ สี่ ห้า นาฬิกาเนี่ยมันเลยทำให้ตำแหน่งสามนาฬิกาเนี่ยมันว่าง มันเลยทำให้เขาออกแบบตัวขีดหน้าปัดเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวเลขนะครับ แล้วก็ขีดแล้วก็ตัวเลขใช่ไหมมันเว้นแบบงงๆ รู้สึกว่ามันเว้นแบบทีละหนึ่งมันมันดูแบบเวลาแบบ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าเป็นมาตรฐานเท่าไหร่ พอมาเป็นแบบรุ่นใหม่ใน จี เอ็ม ที นี้นะครับ ก็คือเขาจะมีตัวเลขมาให้แล้วก็ขีดสองขีด แล้วก็ตัวเลข แล้วก็ขีดสองขีด แล้วก็ตัวเลขใช่ไหมมันเลยทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ย มันดูหล่อขึ้นนะครับ ก็ฝรั่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะถ้าเป็นในตระกูลแบบนาฬิกาแพงๆ อย่างพวกอ่า Rolex Explorer ต่างๆ นาฬิกาสายลุยอะไรอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย บางทีเขาให้อ่าทางแบรนด์ Seiko ที่เป็น Seiko Alpinist เนี่ยเป็น alternative ได้เลย นะครับ ซึ่งผมว่าถ้ามาตัวเนี้ยผมผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรือนเลย ที่น่าจะขายดีในในฝั่งยุโรปแบบเหมือนกันนะ ก็ส่วนราคานะครับเรือนนี้นะครับ ราคาของเขาน่าจะอยู่นะ ผมเดาราคานะ เพราะราคาไทยมันยังไม่ออก มันจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน โดยประมาณในราคาป้ายนะครับ แต่ว่ามันจะมาเนี่ยพร้อมจำหน่ายผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณช่วงตุลานะครับ ก็ใครที่รอนะครับ ก็รอได้เลย ผมว่ามาแน่นอนในบ้านเรานะครับ ก็ทั้งสองเรือนเนี่ยมันจะมีในรูปแบบของหน้าปัดสีดำแล้วก็หน้าปัดสีน้ำเงินในรูปแบบสายหนัง นะครับ ก็ ใครที่ต้องการสายสเตนเลสหรือว่าสาย steel เนี่ยน่าจะต้องรออีกสักพักให้ทางแบรนด์เนี่ยออกรุ่นใหม่มาก่อนนะครับเพราะว่าหน้ารุ่นเนี่ยน่าจะแรง แต่ต้องแลกมาด้วยเนาะถ้าเพื่อนๆดูสเปคตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดมันเป็น จี เอ็ม ที เนี่ยแน่นอนแหละนะครับ ความหนาของตัวเรือนเนี่ย มันต้องให้มาที่แบบมันจะต้องหนากว่าตัวปกติแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเกิดเรามาเทียบขนาดตัวเรือนกันเนี่ยถ้าเป็น Alpinist ปกติเนี่ยตัวเรือนเขาความหนาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สิบสาม มิล แต่พอมันเป็น จี เอ็ม ที เนี่ยตัวเรือนเขาจะอยู่ประมาณ สิบสามจุดหก นะครับ ซึ่งจะมีความหนามากกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนในเครื่อง จี เอ็ม ที เนี่ยเขาก็จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง หก อาร์ ห้าสี่ นะครับ การสำรองพลังงานก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับ Seiko Alpinist นะครับ ใครที่รู้สึกว่าเออต้องการนาฬิกาสายแบบลุยนะ แต่ก็ยังไม่ได้อยากได้ความหนาหรือว่าความแบบปึกบึนเหมือนนาฬิกาดำน้ำจัดๆอะไรขนาดนั้นมากมายนะ ผมว่าก้ำกึ่งอะ กับนาฬิกาแบบทนๆนิดนึงอะผมว่าในตระกูล Alpinist เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตระกูลไหนก็ตามนะ จะเป็น Alpinist ดั้งเดิม Baby Laurel หรือว่าจะเป็นในรุ่น จี เอ็ม ที เนี่ยผมว่าเพื่อนเลือกซื้อกันได้เลย มันเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ผมคิดว่ามันใช้ดีมาก อย่างตัวผมเนี่ย Alpinist เนี่ยผมมีอยู่เองเนี่ยสองเรือนเลยนะ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมคิดว่าน่าสนใจในกับข้อแขนบ้านเรามากๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้ดูเนาะเป็นรูปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวพอได้มาจับเรือนจริงยังไงเนี่ยผมจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้จะเอามาเทียบให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเอาฝากไว้มานี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตาม Alpinist อยู่นะ หรือว่ากำลังเริ่มฝึกใส่นาฬิกานะ ผมว่าคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะ เข้าใจมากขึ้นแหละนะครับ และใครมีคำถามอะไรตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ก็ใครอยากฟังเรื่องอะไรอีกก็ลองเสนอดูเนาะพิมพ์สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรยังไงเนี่ยผมไว้มีโอกาสมาทำให้อีกนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ